แต่ละคนอะเกิดมา story แบบเศร้าๆแต่ตื่นแต่มีผัวทุกคนมึงเข้าใจปะท่านพ่อคะ ลูกอยากแต่งงานกับคนนี้อะไรอะจริงๆแล้วเป็น introvert นะ <laughs> อุ๊ย ภาพกากจังทำไมมันโหลดทีละอันน่ะโอ้โหยโอ้โหย แหลกปะเกมภาพสวยจัด อันนี้เป็นแผนปะปรับลงดีกว่าเดี๋ยวคอมระเบิดครับแต่ทีเรียกำลังโซเดมาคอมกันน่ะกูจะอยู่กับเกมนี้สามชั่วโมงจริงเหรอคือเราอยู่ในเนี้ยมันมีความ Lord of the Ring นะจริงๆอะเรื่องนี้มันมี story เว้ยหินก้อนเนี้ยเคยเห็นหนังอะไรวะที่มันจะมีดาบอะดาบที่มันเฉาะลงมาแล้วมันจะเลือกคนที่ได้รับเลือกอะแล้วแบบดาบมันจะแบบดึงออกได้อะ Excalibur เหรอคือมันให้ feel เหมือนแบบต้นดูมารีพรีเซนต์อยู่นะหมายถึงเข้าไปในป่าลึกเนี้ยอุ้ยมีนก สักพักเดี๋ยวเขี้ยวกุดบินมาปึ้งเดี๋ยวมีไทเนโนซอรัสกับไทรเซราทอป and raptor มาชงชังชิงชงตอนนี้เราอยู่ในยุคครีเทเชียสที่สิบห้าแดดกำลังออกเห็ดกำลังงอกหินมันจะโตปะวะคือจะไม่มีสัตว์เหี้ยอะไรเดินผ่านเลยเหรอ วิ โชว์ เฮ้ย เชี่ย เทพแห่งลมอุ้ยนี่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  กูดีนะกูปรับโลไม่งั้นคอมกูระเบิด ปู หินก้อนนี้อายุกี่ปีแล้วท่านหญิงตอนนี้น่าจะประมาณแปดสิบล้านปีแสง หินก้อนนี้นี่มีบุญวาสนานะร้อยกว่าคนมานั่งดูหินกับฝนตกกับธรรมชาติที่เขาสร้างขึ้นน่ะตอนนี้แบบฝนมันตกแล้วแล้วบรรยากาศโดยรอบก็มีความยุโรปด้วยที่ว่าเป็นเขาเอเวอเรสต์ตรงเขาลูกนั้นอาจจะมีคนเดินอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้ถูกปะไม่ต้องสงสัยเลยว่าได้ใครมาเอ้ยก่อนหน้านี้ด้อนก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วถามแชทดิถ้ามันมีคนคุยอะด้อนพูดไปเรื่อยได้อยู่แล้วน่ะเอาจริงๆแชทสตรีมเมอร์เอาจริงบางคนแบบคิดคนอะไรพูดอะไรอะ <laughs> คนคิดว่าการเป็นสตรีมเมอร์มันเรื่องง่ายนะแต่เอาจริงอะคุยหน้ากล้องอะตอนที่ด้อนคนดูประมาณแบบหกเจ็ดคนอะด้อนก็คุยนะถ้ามีคนคุยแต่พอเรา stream ไปสักพักแล้วมันแบบมันอ่อยๆมันเอื่อยๆมันเฉยๆมันไม่รู้จะพูดอะไรอะ แล้วถ้าคุยหลังกล้องจะเห็นหน้าไหมล่ะ คุยหลังกล้องเหรอ อยากพูดหินบ่อยสิใจคอไม่ดี หิน งานเยอะเหนื่อยมากๆ You need a hug สู้ๆนะพี่สุดหล่อ อย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรให้ทำ ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ มีด็อกเตอร์สเตนมาอีกนิดนึงธานอสโผล่มาแล้วไอ้สัส เดี๋ยวแม่งดีดนิ้วทีเดียวคอมกูหายไปเลย อุ้ยเริ่มมืดแล้วศึก Avenger Endgame จะเริ่มตรงนี้เหรอครับ ใช่ครับ
Assemble.
เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีก multiverse หนึ่งกัน พอมันเช้าอีกรอบแอนท์แมนกับเดดพูลจะมาโผล่แล้ว สักพักวูล์ฟเวอรีนโผล่มา สู้กัน อีกนิดนึงข้ามจักรวาลไปนู่นเลย ดี ซี คริปโตไนท์จะเกิดขึ้นตรงนี้ซูเปอร์แมนจะเกิดการอ่อนแอลงถ้าได้บินผ่านช่วงนี้ไป คือตอนนี้ไม่เห็นหินแล้ว จินตนาการล้ำลึกไปใหญ่แล้ว ไม่ใหญ่นะ เนี่ยมันกำลังจะเห็นเห็นเห็นเมฆที่มันค่อยๆขยับวะ มันมี story นะเว้ยหงอคงอาจจะอยู่ตรงนั้นกำลังเรียนกระบี่กระบองกับ ไอเนี่ยพระถังซัมจั๋งอยู่ก็ได้ แต่คำว่าไอ้พระถังซัมจั๋งอะเคยไปวัดจีนไหมเวลาเราไปไหว้วัดจีนอะตอนน่ะชอบเข้าวัดจีนมากกว่าวัดไทย ไม่รู้ดิต้องรู้สึกว่าต้องศรัทธาวัดจีนมากกว่าวัดไทยอะ ต้องรู้สึกว่ามีความขลัง มันแบบไม่ได้เห็นแบบพวกองค์แบบเจ้าแม่กวนอิม พระถังซัมจั๋งเอออะไรประมาณนั้นอะวิชานี้ท่านได้แต่ใดมา พอเราไหว้หงอคงเสร็จเราจะได้ลูกแก้วของดราก้อนบอลมาเจ็ดลูก สักพักหนึ่งตรงเขาเอเวอเรสต์ตรงกลางจะมีมังกรอะ <coughs> ที่เขาให้พรอะสารคดีนั่งดูหิน อุ๊ย ออร่าเริ่มพุ่งทิงเกอร์เบลกำลังจะโผล่มา หิ่งห้อยว่ะ ยุงถือไฟฉาย หิ่งห้อย มันเล่นเกมเครียดมาเยอะแล้วอะพอมานั่งคุยอะไรเงี้ยมันดูมันดูเพ้อเจ้ออะจริงผมว่าไงว่างั้นเล่าต่อเหมือน stream กล่อมนอนอะ มันไม่มีหินก้อนอื่นไม่ เราดูการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในหินก้อนนี้ ทุกคนเห็นคนปีนเขาไหม เพ้อเจ้อ สไปเดอร์แมนอยู่ตรงนู้นอะ คอมไม่แรงไอแฮป ซี พี ยู ต้องเข้า
Hello there.
อุ้ย เอา
แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัว
ตอนนี้กูแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
กูกระโดดกันขอ
เชี่ย สิบนาทีปล่อยคิวทีหนึ่งเกมไม่มีเหี้ยหรอกไม่สิบนาทีปล่อยคิวสิ่งมหัศจรรย์โลก เอาหน้ากูไปโผล่ได้ไหม แต่เพลงมันมีความแบบผ่อนคลายนะ มันดูแบบสตรีมเมอร์สามารถเล่าเรื่องไปแบบเรื่อยๆได้โดยที่แบบ เอ้ย พูดไม่หยุดเลยนะ เราลองแบบเงียบสักแบบห้านาทีไหม พูดไม่หยุดเลยอะ How to นั่งสมองไหล หุย ท้องฟ้า มีความพาสเทลตอนแรกบอกจะนั่งเงียบไม่ใช่หรอ เงียบเดี๋ยวหลับ แล้วคือฝนตกไม่อยู่ นั่งเงียบไม่มีอยู่จริง เอ้าก็แชทมัน run อุ้ยตอนนี้ เฮ้ยมันมีความผ่อนคลายนะ relax พอฝนตกอะปกติคนเราอะมันชอบแบบอยากนอนตอนฝนตกใช่ไหมปกติต้องก็ชอบ แต่บรรยากาศเนี้ยดอนดอนดอนก็อยากไอ้นี่นะ หมายถึงแบบ อยากมี moment แบบจริง ๆ แล้วพ่อเฉลยว่ากูเป็นแบบเทพารักษ์แบบเทพารักษ์ในป่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วกูไม่ต้องทำงานกูแค่ดูแลป่าที่ไม่ใช่แบบกรมแบบป่าไม้อะจริง ๆ แล้วกูเป็นสิ่งมีชีวิตบนโลกใบเนี้ยที่สามารถเสกอะไรก็ได้อะแล้วแบบว่ากูไม่ต้องมาเป็นคนอะแบบเข้าป่าไปกูสามารถคุยกับนก แบบโดเพเป็นสโนไวท์กูสามารถเจอเจ้าชายในป่า อยู่ดีๆ กูเป็นลมขึ้นมา แล้วมีเจ้าชายมาจูบอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆกูก็ไปแต่งงานกับเจ้าชายเลย แล้วกูก็เป็นเจ้าหญิง ที่กูทำอะไรก็ได้แล้วอยู่ดีๆกูตื่นมามีปีกเนี่ยแล้วอยู่ดีๆกูก็อยากกินต็อกบกกีกูก็เลยแบบบินไปในแบบเกาลงเกาหลีเบื่อเสร็จเบื่อแบบโซนโซนเอเชียปุ๊บก็บินไปแถบยุโรปโอ๊ยมีอะไรสนุกมากกว่านี้อีกวะลองเปิดไมค์คุยกับต้นไม้ข้างๆดูเขาจะหาว่าด้อนไม่ปกติไหม ไม่น่า ไม่น่าทันอ๋อตื่นมาคือมีแฟนเลยเออสนุกเอาจริงไหมเจ้าหญิงดิสนีย์อ่ะมึง มันมีความละลิกละลี่นะแต่ละคนอ่ะเกิดมา story แบบเศร้าๆแต่ตื่นแต่มีผัวทุกคนมึงเข้าใจปะมีผัวทุกคนแล้วผัวคืออ่อยนิดเดียวติดกับเลยกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันกว่าเราจะมีแฟนคนหนึ่งได้มันต้องผ่านการจีบการเดทการอะไรต่างๆแต่ชีวิต story เจ้าหญิงอะมึงเจอผู้ชายรูปหล่อในป่า มึงไปอ่อยเขาอีกวันนึงมึงหลงรักเขาเลยคือกูเข้าใจว่าแบบการหลงรักคนมันไม่ได้แบบยากอะไรขนาดนั้นแต่มึงเข้าใจปะเออเราชอบ แต่อีกวันนึงอ่ะมึงเจอหน้าแบบท่านพ่อคะ ลูกอยากแต่งงานกับคนนี้ เขาหล่อจังเลยอ่ะ ฉันรักเขาอ่ะ เขาคือผู้ชายในฝันน่ะตัดภาพมาชีวิตจริงอ่ะโลกมันไม่สามารถเหมือนโลกในแบบเจ้ายงเจ้าหญิงได้อะมึงเข้าใจปะอันนี้เราเป็นจิตแพทย์ป่ะคนไข้มาแล้วปะ สตรีมเมอร์ในสายเลือดแพงเสียในหัวเสียงในหัวบอกอย่าหยุดพูดจริงๆแล้วเป็น introvert นะ <laughs> เชื่อไปใครจะพูดจริงๆเราเป็น introvert พูดพูดไม่ค่อยเก่งพูดน้อยมากร้องเพลงให้ฟังหน่อยพี่ร่อนเปิดให้หน่อยได้ไหมคะเปิดเพลงเบาๆอุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ย นี่ไงไดโนเสาร์ ใช่ปะ ยูมังกาซอเรื่องราวมันเริ่มเหมือนตอนที่พบเอเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดทำไมเขาไม่เดินเข้ามาหากล้องหน่อยไม่รู้งานเลย อันนี้น่าจะปล่อยคิวผิดดูทรงตรงนี้ไม่น่าเป็น introvert น่าจะเป็น extrovert มากกว่าจริงๆแล้วเป็น ambivert ครับจริงๆแล้วดอนเป็น Microsoft Word ผสมผสานกันระหว่างแบบโปรแกรมที่มันแบบใช้คำสั่งพิมพ์เยอะๆกับพิมพ์น้อยๆอะไรเงี้ยก็กลายเป็น Microsoft Word เอาจริงไม่ต้องเสียเงินร้อยห้าสิบบาทมาแบบไอ้นี่ก็ได้นะคือเกมมันไม่มีเหี้ยหรอกไอตัวที่มีเหี้ยอะไรคือกูมันมีนะก็ที่พี่พูดไงดราก้อนบอลด้วยโอ้โหหนึ่งชั่วโมงหนึ่งพันเรื่องราว ขยับเมาส์หน่อยครับจะหลับ หยุดขยับเมาส์หน่อยครับจะอ้วกเออรู้จักกีฬา wakeboard ไหมเขาบอกว่าเวลาเวลาแบบเล่น wakeboard อ่ะมันจะเจ็บคือเวลาเล่น wake มันเหมือนแบบ surf อะ surf ที่แบบว่าเราต้องจับ เนี้ยจับแล้วแบบว่าข้างล่างมันจะติดเครื่อง มันจะมันเหมือนแผ่น surf ใช่ปะ เวลาเล่นอ่ะมันจะเจ็บตรงนี้ เจ็บเจ็บแบบตรงหัวตรงนี้แล้วเราอ่ะต้องใช้แรงในส่วนของแบบแขนอ่ะดึงนี้ แล้วมันจะปวดมากเลย แต่ตอนไม่เคยเล่นนะ อ๋อไอเราก็นึกว่าเคยเล่น <laughs> เอาจริงด้อนชอบไถอ่ะแบบเวลาแบบแบบคนเขาไปทงไปเที่ยวอะไรเงี้ยคือแบบบางทีก็รู้เยอะเกินแต่ไม่เคยไปสักที่เลย อะไรอ่ะ โอ้โห ยู เอฟ โอ กูมีโคลอนแน่นอน นั่นไง อะไรอ่ะ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่เกมหรอกมันแบบมันเปิดมาให้คนมันคิดเครียดแล้วแบบมันมานั่งดูอะไรที่มันแบบไม่ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอ่ะอันนี้ไลฟ์เล่นเกมหรือมานั่ง คิว แอนด์ เอ ครับไม่รู้อ่ะแชทบอกตอนว่าอยากดูเกมหินแล้วเงินในบัญชีดอนเหลือสามร้อยกว่าบาทต้องซื้อเกมหินร้อยห้าสิบบาท เพื่อมานั่งคุยอะไรก็ไม่รู้ จับใจความไม่ได้เลยคำพูดมากมายความหมาย Sheldonn อะจินตนาการสำคัญกว่าความพูดน้ำลายเหนียวหมดแล้วเกมนี้กับวาโลเล่นอะไรถ้าวาโลดอนคือดอนคุยได้ให้ให้แชทวิเคราะห์ดีกว่าคือดอนน่ะเป็นคนติดเกมไม่หรอกไอ้เชี่ยไม่เมื่อก่อนกูเลือกไม่ได้ว่ากูจะเล่นอะไรเพราะว่า ส่วนมากคนดูมันมีแต่ดูวาโลแล้วพอกูไปเล่นเกมอู้ยไอ้เหี้ย ตัวอะไรอะอะไรอะเหมือนปลาหมึกแล้วมันก็เหมือนแบบ ไดโนเสาร์ปลาหมึกปลาหมึกยั
Tung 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 sahur.
กษ์ ปลาหมึกปีศาจห้ามกินส้มตำโจโจตอนตีหนึ่งคาเคนเออปลาหมึกยักษ์อุ้ยมีอิโมจิด้วยเฮ้ยหินมันโตขึ้นมาวะไม่อะมันหอยแอมโมไนท์ปะไอตัวเมื่อกี้แค่มันใส่จริงๆแล้วเป็นหอยนางรมจากสุราษฎร์มันเดินไปหา <laughs> มันกำลังเดินไปหาน้ำจิ้มซีฟู้ดกับอ่าน้ำพริกพันท้ายนรสิงห์อยู่ แล้วอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะมียักษ์เข้ามาแดกผมดูมาเกือบชั่วโมงแล้วยังจับใจความอะไรไม่ได้เลย อุ้ยพระจันทร์กำลังขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้นของหนัง Interstellar หนังรางวัลออสการ์เดี๋ยวเนี่ยพระจันทร์เต็มดวงมีอารู
แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียว
ขึ้นมามันจะมีหมาป่าแล้วว่ะตอนนี้กูแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายอะไรประมาณนี้ถ้าไม่ติดว่ากินข้าวแล้วนะวิสั่งแบบพิซซ่า นั่งเปิดเกมหินน่ะ แต่กินแล้วคุยเลยแบบน่ะแบบนั้นน่ะเออมีอะไรจะเล่าอีกทีนึงเชื่อไหม เคยเห็นดอนร้องเพลงปะคือดอนน่ะเป็นคนที่ร้องเพลงไม่ค่อยชอบร้องเพลงเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองร้องไม่เพราะแต่ถ้าร้องแบบฮึมฮัมแบบงงงงงร้องได้แบบร้องอยู่กับตัวเองแบบร้องแบบร้องแบบเพลินๆน่ะแต่ให้มันตั้งใจร้องอะคิ้นตัวเองรู้สึกตัวเองแบบตลกแต่เชื่อไหมเด็กคนเนี้ยเคยเรียนร้องเพลงกับครูอ้วนนะเว้ยคอร์สหนึ่งประมาณสองหมื่นกว่าบาทกูเรียน คอร์สหนึ่งใช้เวลาประมาณแบบหนึ่งเดือนพ่อกูไปรับวันแสดงโชว์กูขึ้นร้องเพลงโชว์เลยกูเรียนกับครูอ้วนมาเกือบสองหมื่น พ่อกูภูมิใจ กูโชว์พ่อร้องเพลงช้าง ครับ เรียนมาหนึ่งเดือนร้องเพลงช้างได้เพลงเดียว ค่อนข้างเดือดอยู่ในชีวิตกู พ่อภูมิใจมาก ป๊าป๊าแบบภูมิใจมาก แบบส่งไปเรียนหนึ่งเดือนอะไปเฝ้าอะไรเงี้ยจบมาวันแสดงโชว์ร้องเพลงช้างได้ มองฟ้าหน่อยครับหนูต่างดาวซื่อกันเดินมาก อืม กูบอกแล้ว ไม่ต้องซื้อหรอกเกมเกมหินน่ะ เปิด Wallpaper Engine เบ we make a wish ขอพรแชท มีขนมปังนะ ข้างล่างอ่ะขนมปัง After You อ่ะ มันจะเสียมารยาทปะน่าเกลียดปะแบบนั่งกินแบบขนมปังอย่างเงี้ยคือมันอ้วนอ่ะไม่กินแล้ว กูเห็นดาวตกมาประมาณจะสามสิบ สามสิบล้านดวงแล้วไอ้เหี้ยชีวิตจริงแม่งกว่าจะตกทีกูนั่งต้องไปนั่งรอ ท้องฟ้าตกฟ้าเวลานี้ปึ้งปึ้งปึ้งแม่งโผล่มา ศูนย์จุดหนึ่ง วิไอ้เหี้ยพรขอกูยังไม่ทันแบบมีผัวเลยแม่งไปแล้วมีฉากจบปะเอออยากรู้เหมือนกัน มีเหรอวะ ดู YouTube ง่ายกว่าไหม Ending Stone Simulator เนี่ย ไม่ต้องมานั่งลุ้นอะ YouTube กอจบเลยเราจะได้รู้ว่าจุดจบของเกมนี้มันเป็นยังไง เดี๋ยวไม่คุ้มค่าเกม รู้ไหมทำยังไงคุ้มค่าเกม คุยกับเก้าอี้คุงไปก่อน <laughs> ไม่ เราเป็นเมน ต้องตามใจปากตัวเองหน่อย ไม่งั้นเราจะไม่มีความสุขถูกไหม ความสุขเริ่มได้ที่ตัวเรา แล้วเขาบอกว่าคนที่พูดมากอาจจะเงียบสุดเวลานอนกับกิน เพราะว่าที่บ้านด้อนอ่ะสอนว่าเวลากินไปห้ามพูดไปเดี๋ยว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 มีแฟนแก่ใช่ไหม ใช่ เราสอนมาเหมือนกันปะแล้วเวลากินข้าวอ่ะเคล็ดลับนะ เวลาแบบไม่ว่าจะกินกินอะไร ถ้ามันอร่อยอ่ะ มันจะเริ่มชันเข่า แต่ว่าต้องกินนิดเดียวอ่ะขอกินแค่ก้อนเดียวแต่นมมันนี้มันอร่อยเคยกินไหมของ After You อ่ะผมกำลังต้มมาม่าเอาเลยเดี๋ยวกินเป็นเพื่อนที่บอกว่ากินขนมปังแล้วมันอ้วนกูตอนนี้นั่งแดกก๋วยเตี๋ยวอุ้ยก๋วยเตี๋ยวไม่อ้วน อร่อยอร่อยกินนิดเดียวไม่มันจะได้พักตอนพูดด้วยไงเดี๋ยวพูดเยอะแล้วมันแบบไม่มีแบบไม่มี energy ในการพูดอะไรเงี้ยแต่คนที่มันกินไปพูดไปมันก็แบบบางทีมันก็กระเด็นกระดอนนะแต่ต้องเป็นคนรู้จังหวะไงว่ามันอันไหนอันไหนมันพูดได้อันไหนพูดไม่ได้ เหมือนกูกินหิมะเลยว่ะ เกิดมา stream สามปีไม่เคยมี moment แบบนี้เลยอะมันก็เป็นอีก feel ดี มันไม่ต้องมานั่งเครียดกับเกมนี่แต่ ตอนน่ะพูดน้อยลงตอนกินน่ะ เราเรากินนี้เสร็จใช่ไหมตกท้ายด้วยอะไรท้ายด้วยของลูกค้า แน่ล่ะ ตอนกินใครก็พูดน้อยลง น้อยลงใช่ไหม ไม่ ไม่รู้สึกผิดนะ มันมันมันเรื่อยๆดี หินก้อนใหญ่ขึ้นไม่นะเท่าเดิมปะเท่าเดิม ตอนนี้เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้ว ถ้าไม่พอไปหาโหลดเกมต้นไม้ก็ได้นะ มีภาคสองอื้อหือที หิน Simulator ยังเล่นไม่จบเลยโหฟินมากเลยอะกินมัทฉะอยากตื่นมาแบบ อยากตื่นมาแล้วแบบกินมัทฉะทุกวันเลยอะ อร่อย พอแล้ว <coughs> มันสบายเกินไปละเที่ยงคืนครึ่งค่อยลง หุยฉันรู้สึกอะไรบางอย่าง มันจะเป็นพลัง เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ เชี่ย กูบินได้ เคยไป stream TikTok นะ เป็นเล่น rank Valo อะดอนเล่นเกมนี้มาสามปีอะ มึงรู้ว่ามันเมนว่าอะไร มันทักกูว่า อันนี้เพิ่งเล่นหรือเปล่าครับ กูเล่นมาสามปี มันถามกูเพิ่งเล่นหรือเปล่าเขาอาจจะหมายถึงเริ่มไลฟ์หรือเปล่า เพิ่งเล่นเกมนี้หรือเปล่าครับ เพิ่งหัดเล่นเหรอครับ ประมาณนี้ เจ็บเลยอะยังจำอยู่ใน cerebrum อะ อยู่อยู่ในหัวพอเหอะแชทไอ้เหี้ยสมองกูไหลแล้วเนี่ย ไปเล่นอะไรที่มันแบบ เอ้ย รู้แล้วทำไมมันแหลกก็อาจจะไอ้นี่เปล่า แบบว่าโอ้โห มี achievement ขึ้นด้วย โอ้โห กูต้องภูมิใจไหม